กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมและก็แฟนคลับของเจ้าพระยาชาแนล ท่านทราบหรือไม่ครับว่าสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา สิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นเพียงสสาร ไม่มีจิตวิญญาณ คนทั่วไปจึงมองข้าม ไม่ให้ความสำคัญ แต่จริงๆแล้วสสารพวกนี้ เขายังมีพลังอยู่ในตัวเอง เพียงแต่เราคาดไม่ถึง เช่นโต๊ะ เก้าอี้ เครื่องมือในการทำมาหากิน สิ่งเหล่านี้หากมาอยู่ผิดที่ผิดทาง สิ่งที่ตามมาคือการส่งผลกระทบอย่างรุนแรง อาจจะทำให้หน้าที่การงานของท่านเนี่ยไม่เจริญก้าวหน้า หากท่านมีอาชีพค้าขาย มันก็อาจจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรง จนถึงขั้นขาดทุนสิ้นเนื้อประดาตัวกันเลยทีเดียว ในทางตรงกันข้ามครับ หากมันอยู่ถูกที่ถูกทาง สิ่งที่ตามมาคือหน้าที่ของท่านเนี่ยจะเจริญก้าวหน้า หากท่านมีอาชีพค้าขาย จะช่วยส่งผล ทำให้กิจการของท่านเนี่ยมีกำไรกำไรอย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียว ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวของฮวงจุ้ยนะครับ เป็นทิศทางที่มีความสำคัญ ผมคิดว่าเรื่องนี้มีความละเอียดอ่อนมากนะครับ แล้วคนที่มีความรู้เรื่องฮวงจุ้ยเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยผมเห็นพีมีเพียงไม่กี่ท่านนะ แต่มีอาจารย์ฆราวาสท่านหนึ่งนะครับ อาจารย์ท่านนี้มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับฮวงจุ้ย ซึ่งผมมีความเชื่อแล้วก็ศรัทธาในตัวท่าน ก็คือท่านอาจารย์แขกรือเสาะครับ ซึ่งคนในวงการเนี่ยยกย่องให้ท่านเนี่ยเป็นอาจารย์สายเต๋าเหมาซานมือหนึ่งของประเทศไทยเลยทีเดียว อะไรคือเต๋าเหมาซาน วิดีทัศน์ชุดนี้ครับ ผมได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์แขก ท่านจะมาอธิบายให้ฟังเรื่องราวของเต๋าเหมาซาน เป็นเทปแรกของเจ้าพระยาชาแนลนะครับ ในหัวเรื่องที่ว่าคุยเฟื่องเรื่องฮวงจุ้ย เดี๋ยวเราไปพบกับท่านอาจารย์แขกรือเสาะนะครับ หากวิดีทัศน์ของผมเนี่ยมีประโยชน์นะครับ ยังไงก็ช่วยกรุณา กดแชร์ไปด้วยนะครับ หากมี ผิดพลาดอะไรต้องกราบขออภัยด้วย เพราะว่าเป็นวิดีทัศน์ชุดแรกที่ผมทำ กับท่านอาจารย์แขกรือเสาะ เดี๋ยวพบกับท่านอาจารย์แขกรือเสาะเลยครับ ขอบพระคุณครับที่ติดตาม
เหมาซานในเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อของยุคปัจจุบัน เหมาซานเนี่ยมีประวัติความเป็นมาที่ค่อนข้างละเอียดอ่อน มันมาจากเหมา กับวิญญาณ เหมาเนี่ยเป็นชนชาติโบราณของจีนชนชาติหนึ่ง ซึ่งเรียกว่าชนชาติเหมา พวกนี้จะนับถือนิกายเหมา เหมาเนี่ยว่าด้วยเรื่องคุณธรรม จะสอนกันมาในลักษณะของคุณธรรม ที่อยู่แบบคล้อยตามฟ้า พอมาในถึงยุคหนึ่งของอ่าสำนักเหมาหรือตระกูลเหมาเนี่ย ได้พัฒนาตัวเองซึมซับกับจิตวิญญาณ ก็เลยกลายมาเป็นเหมาซาน ในยุคปัจจุบันที่เราที่เราเห็นในช่วงระยะเวลา หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่ผ่านมา เหมาซานเนี่ย ณ ยุคปัจจุบันนี้ทุกคนจะรู้จักเกี่ยวกับเรื่องของพิธีกรรมความเชื่อโดยเฉพาะวิญญาณ เราจะเห็นเหมาซานในหนังจีนเป็นประจำที่เกี่ยวกับเรื่องผีดิบที่บังคับผีก็คือบังคับซากศพให้ให้กระโดด เพื่อง่ายแก่การขนย้าย ศาสตร์ในเรื่องการขนย้ายศพของเหมาซานในสมัยอดีตอยู่ในช่วงยุคสงคราม ซึ่งการเดินทางเป็นเรื่องยากก็เลยมีวิชาที่ปลุก ศพหรือซากศพหรือซากของ สิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ย ทำให้มีชีวิตในการควบคุมเพื่อง่ายแก่การเดินทาง อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนมองเห็นได้ณปัจจุบันเกี่ยวกับเหมาซาน แล้วก็มีความเชื่อแบบฝังใจว่าเหมาซานคือ นักพจน์หมอผีที่บังคับผีเป็นหลัก อันนั้นเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของเหมาซานเท่านั้นแต่เหมาซานณปัจจุบันในสไตล์ของ ตัวเราเองอาจารย์แขกหรือสอนในรายการมาตัดสยามเนี่ย เหมาซานเรา มีมากกว่าเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องจิตวิญญาณแต่เหมาซานในสไตล์เราเนี่ยเป็นการ อยู่แบบสอดคล้องตามพลังงานฟ้าและ บังคับจิตวิญญาณทั้งชัยภูมิสถานที่ตัวตนหรือแม้กระทั่งสิ่งของต่างๆเพื่อเอามาพัฒนา พลังงานที่ส่งเสริมกับมนุษย์หรือส่งเสริมกับสิ่งที่เราอยากได้มากกว่า
ปัจจุบันนะครับอาจารย์ครับความเชื่อเกี่ยวกับฮวงจุ้ยของคนไทยเนี่ยรู้สึกว่าจะค่อนข้างขยายขยายเร็วมากด้วย มีบทบาทยังไงครับอาจารย์ชีวิตคนเราเนี่ยผูกพันกับฮวงจุ้ยยังไงและฮวงจุ้ยมีความสำคัญกับชีวิตประจำวันยังไงครับอาจารย์ครับ
ปัจจุบันเนี่ยวิชาฮวงจุ้ยมันซึมซับอยู่ในประเทศไทยมายาวนานมาก และ สิ่งที่เราต้องยอมรับก็คือว่าชนชาติจีนหรือ คนไทยเชื้อสายจีนอยู่มีอยู่เป็นจำนวนมากในประเทศไทย แต่ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยเนี่ย ตอนนี้นับจะเป็นนับนับได้ว่าเป็นความเชื่อระดับแรกๆที่คนให้ความเชื่อถือ เนื่องจากในช่วงภายหลังสิบปีที่ผ่านมา คนเนี่ย มีความเชื่อกฎของฮวงจุ้ยที่เรียกว่าชง หรือปะทะ เช่นเราเกิดปีนี้ชงกับปีอะไรเช่นสมมติปีนี้ อ่าเป็นเป็นเป็นวงรอบปีชวด อ่าเพราะฉะนั้นคนปีมะเมียคือชงทั้งหมดอะไรลักษณะแบบนี้คนไทยมีความเชื่อในเรื่องกฎของชง ซึ่งเป็นพื้นฐานของวิชาฮวงจุ้ย ก็เลยกลายเป็นว่า ฮวงจุ้ยกลายเป็นความเชื่อเป็นระดับแรกๆหรือระดับต้นๆของคนยุคปัจจุบันที่ให้ความเชื่อถือ ส่วนถามว่าฮวงจุ้ยมีผลกับชีวิตประจำวันยังไง ฮวงจุ้ยในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมีผลกับชีวิตประจำวันเราทุกอย่าง ไม่ว่าจะกินยืนเดินนั่งนอน เราขยายคำว่ากินก็คืออาหารการกินที่เรากินเข้าไปทั้งหมดมีผลในการเสริมสร้างพลังงานชีวิตไหมตามหลักวิชาฮวงจุ้ย เดินก็คือการที่เราจะเดินต่อไปในวันข้างหน้าหรือการวางแผนให้ไปถึงจุดหมายจุดหนึ่งจุดใดเนี่ยฮวงจุ้ยก็เป็นตัวบังคับในเรื่องเรื่องนั้นทั้งหมด กินยืนเดินนั่งนอน กินในที่นี้เราบอกไปแล้วเดินเราบอกไปแล้ว นั่งนั่งในที่นี้ก็คือพวกที่ทำให้อยู่กับที่ทั้งหมดเช่น บ้านที่อยู่อาศัยออฟฟิศ สถานที่ทำงานหรือแม้กระทั่งเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดก็มีผลในในสภาวะที่ทำให้นิ่ง ที่เรียกว่านั่ง นอนก็คือที่ที่ พลังงานชีวิตเราพักคำว่าพลังงานชีวิตเราพักเนี่ยส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่เราจะมองเห็นก็คือที่นอน เมื่อเมื่อยามเราหลับเราหลับแต่ร่างกายเท่านั้นแต่พลังงานวิญญาณในหลักความเชื่อของเหมาซานไม่ได้หลับลง เช่นในขณะที่เราหลับก็ยังมีการฝัน ในขณะที่เราหลับเนี่ยให้มองง่ายๆความฝันนะที่เราฝันเนี่ย มันมีทั้งเรื่องที่เราเคยเห็นและเรื่องที่เราไม่เคยเห็นในจุดนี้แหละวิชาเหมาซานเนี่ยเขาจำแนกพลังงานยามเราหลับหรือวิญญาณยามเราหลับเอาไว้อย่างละเอียดละเอียดอีกสามประเภทซึ่งมันค่อนข้างจะซับซ้อน แต่ สิ่งที่เราจะบอกก็คือให้มองเห็นว่า ฮวงจุ้ยในระบบเต๋าเหมาซานของเราเนี่ยมีผลกับชีวิตประจำวันยังไงมีผลชีวิตประจำวันกับทุกๆอย่างที่เราอยากเป็นและที่เราอยากได้ หรืออาจจะพูดได้ว่าสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเราเกิดจากพลังงานฮวงจุ้ยทั้งนั้นเลย
เมื่อสักครู่นี้ที่ผมมาก่อนที่จะติดตั้งการถ่ายภาพปรากฏว่ามีลูกศิษย์ของอาจารย์มาเต็มเต็มเต็มออฟฟิศเลยนะครับ พวกนี้ส่วนมากแล้วเขาทำอาชีพอะไรครับอาจารย์ครับ
มีทั้งด็อกเตอร์ นักวิชาการ คณบดี ศาสตราจารย์ รวมถึงผู้ทำงานวิจัยระดับประเทศหลายคนก่อนที่เราจะอ่านรายการเมื่อกี้นี้ ก็คือ ต้องยอมรับว่าความเชื่อในหลักวิชาฮวงจุ้ยเนี่ย ถ้าเราศึกษาอย่างถ่องแท้แล้วรู้จริง เราจะแทบจะรู้ทุกความเคลื่อนไหวของกลไกบนโลก ซึ่งคนที่เขารู้จริงและทำได้เนี่ย คนที่มีความรู้ยิ่งเรียนสูงเท่าไหร่เนี่ย แล้วรู้ว่าทฤษฎีวิชาฮวงจุ้ยมีกฎในการรองรับมีสถิติในการจดบันทึก มี ตัวเลขหรือมีสิ่งที่รองรับในสิ่งที่จะเกิดขึ้น อย่างชัดเจนในเชิงวิชาการได้เนี่ยคนที่เขามีความรู้เนี่ยเขามักจะเชื่อเป็นระดับต้นๆเราจะเห็นว่าในวิชาฮวงจุ้ยเนี่ยยิ่งคุณมีความรู้เท่าไหร่คุณก็ยิ่งเชื่อมากขึ้นเท่านั้น
อาจารย์แขกตอนนี้ท่านย้ายมาอยู่ที่หมู่บ้านตรงข้ามกับเอ่อตรัตนโกสินทร์
ตรงนี้เขาเรียกหมู่บ้านรัตนโกสินทร์สองร้อยปีก็คืออ่าในเขตรังสิต
สองร้อยปี ครับ
ปทุมธานีเราอยู่หน้าหมู่บ้านอยู่ที่ที่ถ้าผ่านมาเนี่ยอยู่ตึกด้านหน้าที่เรียกว่า
ครับ
มีป้ายติดว่ามันตัดสยามตัวใหญ่ๆเลยอยู่ที่อยู่ที่หน้าตึก
ครับ เอ่อติดตามผลงานของท่านอาจารย์แขกเนี่ยประเภทไลฟ์สดเนี่ยติดต่อติดตามได้วันไหนบ้างครับ
เราจะไลฟ์สดให้ความรู้เกี่ยวกับฮวงจุ้ยและก็ศาสตร์ความเชื่อทุกชนิด ในทุกวันจันทร์ของทุกสัปดาห์ในเวลาบ่ายโมง
ครับโดยประมาณนะครับ
โดยประมาณเวลาบ่ายโมงโดยประมาณและหลังจากไลฟ์สดแล้วเนี่ย
บ่ายโมง
จะกลายไปเป็น YouTube อยู่ในรายการมันตัดสยามใน channel YouTube รายการมันตัดสยามด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตลิงก์รายการของอาจารย์นะครับจะได้ติดตามกันหลายๆอันนะครับ
ได้
คนทั่วไปนะครับอาจารย์ครับประเภทที่เรียกว่ารายได้ไม่ค่อยเยอะนะครับจะมาขอความรู้เกี่ยวกับฮวงจุ้ยอาจารย์สะดวกไหมครับที่จะให้ความรู้เข้าตรงนี้ครับ
เป็นข้อดีของประชาชนคนไทยทุกคนตรงที่มีรายการมาตัดสยาม เพราะว่ารายการมาตัดสยามเนี่ย เป็นที่ปรึกษาให้ทุกท่านได้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการดูดวงตรวจดวง การที่เรา มีปัญหาต่างๆเนี่ยให้ติดต่อมาในเพจรายการมาตัดสยามในทุกช่องทาง ที่ที่มีบอกไว้ในทุกในทุกที่ เราสามารถติดต่อเพจรายการมาตัดสยามได้ พร้อมกับขอคำแนะนำในการดูดวง พร้อมกับขอวิธีการแก้ไข ให้เราเชื่อแล้วก็ทำตาม แอดมินทุกคนที่เขาดูให้เราไปตามนั้น การที่เราดูดวงเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะแต่อาจจะต้องใช้เวลาระยะเวลาในการรอเขานิดนึงเพราะว่าสมาชิกรายการมาตัดสยามค่อนข้างมากเหมือนกัน
ครับผมก็ถือว่าเป็นรายการที่ยาวนานมาเป็นสิบปี
ยาวนานแล้วก็เป็นข้อดีคือเราอยู่กันในระบบพี่น้อง อาจารย์กับลูกศิษย์เราก็เลยยึดหลักที่ว่าทำให้ทุกคนอยู่รอดให้ได้มากกว่า
ก็เห็นเมื่อกี้นี้ก็มีการเลี้ยงขนมนมเนยกันอย่างสนุกสนาน
อยู่กับเรานี่เรื่องกินเรื่องใหญ่
ครับผมก็ถือว่าเป็นเทปแรกของเรานะครับเดี๋ยวจะมีเทปดีๆติดตามต่อไปยังไงเทปนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์แขกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ